ขอเชิญชวนท่านที่ผ่านไปผ่านมา เส้นทาง หน้ากองร้อยตชดตะกั่วป่า เส้นทาง โรงเรียนเสนาตะกั่วป่า ผ่านไปผ่านมาขอเชิญชวน ลองชิม เมนูใหม่ของหลวงเดช มีที่หนึ่งที่เดียวในตะกั่วป่า signature สลัชชี่ชาไทยแล้วก็สลัชชี่ไมโล เดี๋ยวจะเปิดให้ดู นี่ ละเอียดเนียนนุ่มละมุน หาที่สุดไม่ได้ เนียนกว่านี้ก็หน้าพ่อค้าแล้ว นะครับ เนียนกว่านี้ก็ soft serve แล้วครับ ขอเชิญชวนกันนะครับผู้ที่ผ่านไปผ่านมา สลัชชี่ชาไทยและก็ไมโลขอบคุณครับ